สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นผ้าไหมที่บางครั้งก็ฝีมือคุณแม่นะคะฝีมือน้องสาว ฝีมือคนในชุมชนนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะมาชมผ้าผืนแรกค่ะ ผืนแรกเป็นผ้าสามตะโกนะคะทอด้วยไหมบ้านเป็นลายโฮลค่ะ เป็นผ้าลายโฮลนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ เจือยเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าทอด้วยไหมบ้านนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ สามตะโกนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 2,300 บาทค่ะ ผืนละ 2,300 บาทนะคะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าสามตะโกนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ เป็นโฮลสีฟ้านะคะ ออกน้ำเงินนะคะน้ำเงินอมม่วงนะคะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านด้วยนะคะ สามตะโกทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,300 บาทค่ะ ราคานี้ส่งฟรีนะคะผืนนี้อาบน้ำยาแล้วค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะโกนะคะ ลายนกยูงผืนนี้น้องสาวโทนะคะผืนนี้เป็นผ้า4 เมตรนะคะแต่ตัดได้ค่ะ นกยูงเม็ดมะขามนะคะ นกยูงแบบนี้ค่ะ ผืนนี้4 เมตรนะคะ ลายนกยูงค่ะ นกยูงสีสวยนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 4,200 บาทหมายถึง4 เม็ดนะคะ4 เม็ด 4,200 บาทค่ะ นกยูงราคาเบามากๆนะคะ สนใจทักมาค่ะ 4,200 บาทนะคะ ราคาพิเศษมากๆค่ะผืนต่อไปค่ะ สามตะโกนะคะ สมปักปูมชายคลุยสีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้สีหวานมากๆค่ะ สีธรรมชาติหวานๆนะคะ สมปักปูมชายคลุยค่ะ ผืนนี้สวยสีสวยมากๆค่ะโคตรเปรขนองค่ะ อาจจะได้ยินเสียงเด็กๆนะคะ ไม่สบายค่ะไม่ได้ไปโรงเรียน เนี่ยค่ะ โคเปรขนองสวยๆค่ะ ปูมแบบนี้นะคะสีหวานมาก สีสวยมากค่ะผืนนี้นะคะผืนนี้ทอด้วยไหมจุนนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,300 บาทค่ะผืนนี้ สีสวยมากๆค่ะ สีสวยหวานมากๆค่ะโฮลเปรขนองค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าห้าตะโกนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ เป็นห้าตะโกนะคะ โทยกดอก เป็นลูกแก้วใหญ่นะคะ เป็นลายลูกแก้วนะคะ แต่ดอกใหญ่แบบนี้นะคะ ลายแบบนี้ค่ะ เป็นลายไทยแบบนี้นะคะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,400 บาทค่ะ ผืนละ 3,400 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ6ตะโกนะคะ เป็นผ้า6ตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยทอสอดริมบนล่างนะคะ โฮดปรอกค่ะ หน้านางนะคะ หน้านางสวย6ตะโกมีหน้านางไม่ค่อยมีมาบ่อยๆนะคะ ถามว่ามีไหมมีแต่นานๆจะมาทีหนึ่งนะคะ ผืนนี้2 เมตรกว่านะคะ ผ้าแบบนี้ค่ะ ลายแบบนี้ นะคะ6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ทอสอดริมบนล่างมีหน้านางชายครุยค่ะ โฮปรอกนะคะ สวยๆค่ะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ 4,500 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆ นะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสวยๆ นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆ ก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ